คือหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยหลังจากที่เราไปเจอกุ๊บกิ๊บนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะก็ถามว่ากุ๊บกิ๊บท้องเป็นยังไงจะคลอดหรือยังวันนี้เรามีภาพการถ่ายแฟชั่นของคุณแม่มาฝากกันเลยนี่
ครับ ครับ
เอาแม่จะคลอดอยู่แล้วแม่ก็รับงานสุดชีวิตเหมือนกันนะ
จริงๆไม่ใช่การรับงานแต่ว่าถ่ายแฟชั่นติดฝาผนังบ้าน
คืออะไรอ่ะ โอ้ตายแม่คุณเอ้ย
นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกกุ๊บกิ๊บเนี่ยอยากจะถอดหมดเลยแต่คุณสามีห่วง
อ๋อ จ้ะ ห่วงก็เลยเหลือ
ไม่ให้ถอดก็เลยมีเสื้อคลุมใช่ก็คือท่อนบนอะถอดแต่ว่าท่อนล่างก็ไม่ถอดนะแต่ว่ามีเสื้อคลุม
เสื้อสีดำนี้ไว้ ใส่กางเกงใน
ใช่ตอนแรกก็จะถอดหมดเลย
กิฟเราต้องไม่ถอดกางเกงในสิคะหนู
นะ <laughs> ก็จะโชว์ไงเดี๋ยวว่าบางคนเนี่ยเขาอยากที่จะเก็บภาพไว้ว่า ตอนที่ตัวเองท้องเนี่ยหุ่นเป็นยังไงนึกออกไหมแล้วว่าให้ลูกดูยามที่ลูกโตแล้วแต่ก็ถือว่าแซ่บมาก
อ๋อ สวยๆอ่ะเนาะ ส่วนน้องบี้เนี่ยนะคะเขาอายหุ่นตัวเองซึ่งเขาหุ่นดีมากเลยไม่ใช่หรอทำไมต้องอายอ่ะ
ครับ
หุ่นแซ่บนะ
อายหุ่นตัวเองเขาบอกว่า หุ่นเขาเนี่ยยังไม่ firm มากแล้วก็อายนมตัวเองด้วย
อายนม
อายนม
เราเข้าใจนะเวลาผู้ชายไม่ได้เข้ายิมสัก
<laughs> ทำไมอ่ะ
2-3 อาทิตย์เนาะ
ใช่ครับพี่
มันจะย้อยใช่ไหมนมมันจะยานนิดนึง
เออ
มันจะไม่ค่อยมั่นใจในตัว
มันเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอผู้ชาย
เองนะ
2-3 อาทิตย์
นมย้อยได้ด้วยเหรอ
พุงมันจะออกมานิดนึงอะ
เออ
ถ้าคุณหุ่นดีแบบบี้นะ
เออ
ถ้าเกิดว่าอาจจะไม่ได้เข้ายิมสัก2 อาทิตย์หรือว่ากินเยอะไปหน่อย
บี้ก็ใส่สเตย์ถ่ายสิใส่สเตย์แล้วค่อยไป retouch เอา
มันก็จะเห็นพุงไหมนั่นแหละเขาอยาก
ใส่สเต
อ๋อ
เห็นร่างเขา
ย์
อะไร
ไง
ว่างั้น
อ่ะใส่สเตย์
แล้วตอนถ่ายนะ
เขาเป็นนายแบบ
บี้ต้องย่อขาแล้วกุ๊บกิ๊บต้องพอยเท้าขึ้นไปเพื่อให้ไปอยู่ที่จุดที่สมควร จุดสมดุลตรงนั้น
เอ๊ะแต่จริงๆอยากรู้ว่าผู้ชายเขาใส่กันไหมสเตย์อะ
ใช่เขามีใส่
ใส่
ใช่เหรอ
คุณไก่สมพลอุ้ยแต่ละ
จริงเหรอ
อ้าว
ไอ้ตาพูดได้ไงอ่ะ
อ้น งานเข้านะอ้น
พี่ไก่ใส่เห็นตอนเต้นซุมบ้าเต้นเออพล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 มา
เดี๋ยวตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าไก่สมพลใส่สเตย์จนกระทั่งเช้านี้
คือเขาไม่ได้เรียกว่าสเตย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สเตย์
ก็คือเรียกว่าสเตย์อ่ะแต่ว่าเขาเรียกเป็น
รัด
มันไปไม่ได้แล้วไงมันติดละตอนนี้
ยี่ห้ออ่ะ
รัดหน้าท้องอย่างเงี้ยเหรอ
ติดละ หลุดไม่ได้หลุดได้ไหม
ไม่เขาเรียกว่าสเตย์หรอเขาเรียกเป็นยี่ห้อ
มันคือรายการสดครับผม
อ๋อมันเป็นผ้าจากยุโรปไง
จุดๆอ่ะจุด
อ๋อเขาจะเป็นผ้าของผู้ชาย
full stop full stop
ชื่อเรฟลอนชื่อเรฟลอนไอ้ไม่ใช่เรฟลอนนี่เรฟลอนนี่เรฟลูนี่ เป็นผ้าเป็นนวัตกรรมใหม่ไม่ใช่สเตย์มันเป็นอะไรที่แบบมันจะ
เอาทำไมรู้
เอาเฮ้ยทำไมมีอ่ะ
รู้ดีมากกว่าเขาอีก
อ้น
เห็นไหม
เราช่วยได้แค่นี้แหละ
แล้วเวลาเขาใส่อยู่นะเขาบอกว่าอีงูเขาเรียกว่างูใช่ไหมอีงูทำไมกูหายใจไม่ออกวะก็เลยว่าไหนลองถอดดูสิ สบายขึ้นเยอะผู้ชายเขาก็ใส่นะยะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ